สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เอ ไอ Agents เอ่อปัญญาประดิษฐ์แบบที่ทำงานอัตโนมัติได้มี ห้า ประเภทที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ ว่าจะมาช่วยธุรกิจได้ยังไงบ้าง อาจจะไม่ต้องจ้างคนเพิ่มเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากวิดีโอ YouTube ตัวหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้เอ่อค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ
ครับ เป้าหมายเราก็คือจะมาดูกันว่าไอ้เจ้า เอ ไอ Agents เนี่ยมันคืออะไรทำงานต่างจาก เอ ไอ ที่เราคุ้นๆกันยังไง
อืม แล้วแต่ละแบบมันจะเข้ามาช่วยธุรกิจได้จริง ๆ ยังไงบ้าง ทั้งเรื่องเอ่อประสิทธิภาพแล้วก็เรื่องรายได้ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่แชทบอทธรรมดาธรรมดาแล้วนะ
ใช่ครับ จุดนี้สำคัญเลย เพราะ เอ ไอ มันมีหลายระดับเนาะ บางคนอาจจะนึกถึงแค่ เอ ไอ Chat ที่ตอบคำถามได้ หรืออย่างเก่งก็ เอ ไอ Workflows แบบพวก Zapier ที่เชื่อมเชื่อมๆกัน
ถูกต้องค่ะ แต่ เอ ไอ Agent ที่เราจะคุยกันวันนี้คือ มันไปอีกขั้นเลย เน้นที่ผลลัพธ์เป็นหลัก ทำงานเชิงรุก เข้าใจบริบท แล้วก็ตัดสินใจเองได้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์นั้นมา
โห ตัดสินใจเองได้เลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีไหมคะ Closer Agent หรือ Agent ปิดการขาย
ชื่อชัดเจนเลยครับ ตัวนี้เน้นเรื่องขายโดยตรงเลย ช่วยเพิ่มรายได้ยังไงบ้างครับเนี่ย
หลักๆ เลยคือช่วยเร่ง speed กระบวนการขายค่ะ ตั้งแต่หาข้อมูลลูกค้าเป้าหมายแบบเอ่อ lead intelligence ให้ทีมขายมีข้อมูลพร้อมคุย
อ๋อ คือรู้ข้อมูลลูกค้าก่อนคุย
ใช่ค่ะ แล้วก็มี closing support ช่วยสนับสนุนตอนขาย เช่น สรุปการคุยครั้งก่อน หรือที่น่าสนใจคือมี qualifying bot ที่ใช้เสียงคุยคัดกรองลูกค้าเบื้องต้นให้เลย
คุยด้วยเสียงเลยเหรอครับ มีตัวอย่างไหม
มีค่ะ อย่าง breezy.app เนี่ยเขาใช้กับธุรกิจบริการ พอลูกค้าโทรเข้ามา เอ ไอ ก็รับสาย ถามข้อมูลเบื้องต้นเลย ต้องการอะไรงบเท่าไหร่ แล้วก็นัดให้เลยอัตโนมัติ
โอ้โห พนักงานก็คือเข้ามาดูนัดได้เลย
ใช่ค่ะ ไม่พลาดโอกาสแล้วทีมเซลล์ก็ไปโฟกัสกับเคสที่ซับซ้อน หรือลูกค้าที่ต้องการคุยรายละเอียดจริง
มาดูเรื่องงานหลังบ้านกันบ้าง Assistant Agent ผู้ช่วยบริหาร
ตัวนี้เหมือนเป็นผู้ช่วยส่วนตัวหรือ Executive Assistant เลยค่ะ แต่เป็น เอ ไอ เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระงานแอดมิน งานเอกสารจุกจิกที่เอ่อมันกินเวลาเยอะ
เช่นอะไรบ้างครับ
ๆ ก็อย่างเช่น คัดแยกอีเมล สรุปอีเมลสำคัญสำคัญ จัดการตารางนัดหมายที่มันซับซ้อน หรือแม้แต่จองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมให้
โห ครบเลย
ข้อดีมาก ๆ คือ เอ ไอ มันทำงานได้ตลอด ไม่เหนื่อย ไม่ลา ไม่ป่วย แล้วก็ผิดพลาดน้อยกว่าด้วยค่ะ
ทำให้ผู้ช่วยจริง ๆ มีเวลาไปทำงานที่ต้องใช้เอ่อความเป็นคนมากขึ้นเนาะ สร้างสัมพันธ์ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ทีนี้พองานส่วนตัวดีขึ้นแล้ว มาดูเรื่องระบบงานในองค์กรโดยรวมกับ Workflow Agent ตัวนี้มันต่างจาก เอ ไอ Workflow เดิมๆ ยังไงครับ
มันต่างตรงที่ยกระดับขึ้นไปอีกค่ะ จากเดิมที่เหมือนคนต้องคอยดูระบบ อันเนี้ยมันกลายเป็นระบบดูแลตัวเองได้มากขึ้น
ระบบดูแลตัวเองยังไงอะครับ
อย่างเช่น มี System Creator Bot ค่ะ อย่าง trenu dot com เนี่ย แค่อัดวิดีโอตอนเราทำงาน มันดูแล้วสร้างเป็นคู่มือ เอส โอ พี หรือ Standard Operating Procedures ให้เลยอัตโนมัติ
เฮ้ย จริงดิครับ สุดยอดเลย
ใช่ค่ะ หรือมี Office Manager Bot ช่วยจัดการเรื่องในออฟฟิศ สั่งซื้อของจองห้องประชุม ตอบคำถามนโยบายต่างๆ หรือ Customer Support Bot ที่ตอบคำถามลูกค้าเบื้องต้นได้ดีขึ้นเรื่อยๆ
เหมือนเรามีพนักงาน เอ ไอ ที่ช่วยจัดการระบบภายในให้เลยทำให้คนจริง ๆ มีเวลาไปคิดงานที่มันสร้างสรรค์ หรือตัดสินใจเรื่องยาก ๆ ได้มากขึ้น พองานภายในลื่น แล้วก็ต้องขยายผลออกไปข้างนอกเนาะ Amplifier Agent ตัวนี้ด้านการตลาดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตัวนี้เน้นเรื่องการเพิ่มการมองเห็น การเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ช่วยวิเคราะห์ได้ว่าคอนเทนต์แบบไหน work Content Analysis
อ่า
แล้วก็มี Content Checker คอยดูว่าคอนเทนต์ใหม่ ๆ ที่ทำออกมา มันยังตรงกับโทนเสียงสไตล์ของแบรนด์เราหรือเปล่า
อืมอืมคุมโทนแบรนด์
และที่เด็ดสุดคือ Content Creation ค่ะ การสร้างคอนเทนต์จากข้อมูลชุดเดียว เช่น เอาสคริปต์วิดีโอยาวๆ ไปทำเป็นคลิปสั้นๆ ทำเป็นบทความ ทำเป็นโพสต์โซเชียลมีเดียได้หมดเลย
เรื่องสร้างคอนเทนต์นี่น่าสนใจมาก มีเคสที่แบบเอ่อชัดๆไหมครับ
มีเคสที่น่าทึ่งมากค่ะ คือพอดแคสต์ Arnold's Pump Club ของ Arnold Schwarzenegger อะค่ะ
อ๋อ ของอาโน่
ใช่ค่ะ ใช้เสียง เอ ไอ ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ดังมาก คนฟังเป็นล้าน หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็น เอ ไอ มันโชว์ให้เห็นเลยว่า เอ ไอ ทำงานสร้างสรรค์ได้ซับซ้อนและสม่ำเสมอมาก
โห ไม่น่าเชื่อ แสดงว่าข้อจำกัดเรื่องเวลาเรื่องไอเดียตันนี่ อาจจะน้อยลงไปเยอะเลย สุดท้ายครับ แต่สำคัญไม่แพ้กัน Money Agent Agent ด้านการเงิน
สำคัญมาก ๆ ค่ะตัวนี้ เพราะช่วยให้เห็นภาพรวมการเงินของธุรกิจ แล้วก็มองหาโอกาสเติบโตได้ดีขึ้น มี Cash Flow Bot คอยติดตามพยากรณ์กระแสเงินสด
อ๋อ ดูเงินเข้าออกวางแผนได้
ใช่ค่ะ มี Payment Bot จัดการเรื่องจ่ายเงิน ตั้งแต่สแกนบิล เช็ค พี โอ ส่งขออนุมัติจนจ่ายเลย
อัตโนมัติเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี Fraud Bot อย่าง Sift ที่ช่วยจับการใช้จ่ายแปลก ๆ ที่อาจจะเป็นการทุจริตได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย
โอ้โห ครบวงจรมาก ตั้งแต่หาลูกค้า ปิดการขาย จัดการภายใน ขยายการตลาดยันดูแลเรื่องเงิน ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพเลยว่า เอ ไอ Agents มันไม่ใช่แค่เครื่องมือแล้วแต่เหมือนแบบว่าทีมงานอัตโนมัติเลยนะเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยว่า เอ ไอ ทำอะไรได้บ้าง ไม่ใช่แค่รอรับคำสั่ง แต่ทำงานเชิงรุกเพื่อเป้าหมายให้เราได้เลย
ครับ ซึ่งพอฟังทั้งหมดนี้มันก็น่าคิดต่อนะครับว่า เออ พอ เอ ไอ มันเข้ามาช่วยงานที่มันซ้ำๆ งานที่อาจจะน่าเบื่อหรือดูดพลังเราไปเยอะๆแล้วเนี่ย ไอ้เวลาที่เราได้คืนมาเราจะเอาไปทำอะไรกัน
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลย บางทีเอ่อมันอาจจะเป็นโอกาสให้เรากลับไปโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์จริง ๆ ก็ได้นะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น ความคิดสร้างสรรค์ การสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หรือการมีส่วนร่วมกับชุมชนอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนที่สมัยก่อนคนอาจจะมีเวลาให้สิ่งเหล่านี้มากกว่านี้ ก่อนที่โลกจะหมุนเร็วขนาดนี้ก็ได้
อืม ก็เป็นมุมมองบวกๆ ต่ออนาคตที่เราจะมี เอ ไอ เข้ามาช่วยมากขึ้นนะครับ น่าสนใจมากครับ